เริ่มใช้งาน ปึ๊บ นี่อันนี้เราใช้ได้ทุก skill นี่ แบบว่าไม่เสียอะไรเลย นี่ใช้อะไรก็ได้นี่ เร่ง speed เร่ง speed นี่ เร่ง speed นี่ นี่เป้งเป้ง เป้ง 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 ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor วันนี้เราก็จะมาบูลวันนี้เราก็จะมาบูลลี่ skill ใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ รีวิว skill ใหม่ มาว่ามันใช้ยังไง ว่ามันทำงานยังไงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกันนะ ตอน <laughs> ไลฟ์ผมไปค้นหาวิธีใช้มาแล้ว ไอ Accele Skill อะไรเนี่ย คือถ้าเราใส่ mod <laughs> วิธี ที่ไส้มันด้วยเราจะได้ damage เพิ่ม 20% นะ แต่ว่าถ้าเราใช้ mod อะมันจะหยุดเอฟเฟกต์ทันทีเลยอะ คือแบบว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกัน ข้อแรกเลยครับ ข้อแรกเลยที่จะใช้ skill นี้ได้ มาที่ตรงนี้แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ ค่าความชำนาญอาวุธ แล้วก็ไปที่อาวุธที่เราจะใช้นะ แล้วก็เลือกแบงค์สุดท้ายแล้ว ต้องปลดท่านี้ก่อนนะ Overcharge ต้องปลดให้เป็น third level ให้ได้ โอเคนะ
これからどうする？
แต่ผมไม่แน่ใจว่า เอ้ย ตอนแรกอะมันเป็นแค่เวล2ไหมเมื่อก่อนอะตอนนี้มันปลดเพิ่มเป็นเวล3แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคนยังไม่ได้อัพอะเป็นเวลอะไร ก็คือจะใช้ Access ได้ต้องเป็นเวล2และต่อมา จะใช้ Access ได้ต้องเป็น skill level 100และ จะเริ่มการทำงาน Active ก็คือต้องเอานี่ไว้ช่องสวิตช์นะ และอีก และอีก และถ้าเราใส่ skill mod แบบนี้มันจะหยุดทำงาน เราต้องเอาไส้ข้างในออกด้วย ถ้าเอาไส้ข้างในออกมันก็จะเบาจ่องเลย ดูนะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู โอเค เอาไส้ข้างในออก นี้ skill level 100นะ100 100แต่ผมจะใส่ skill ที่ไม่ใช่เลเวล100ให้ดู อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะมีนี่ตรงเนี้ยเห็นติ่งมันหัวปะ ที่เป็นสีดำแปลว่าใช้งานไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นสีม่วงๆเนี่ยแปลว่าใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะหา skill level 100สักอันหนึ่ง เอาไปน้องเลนก็ได้อะถามท้าแสงไป ตอนนี้เลเวล103 skill แล้ว ไปลองใช้กัน สังเกต damage ด้วยนะ สังเกต damage ด้วยนะว่า damage มันรวมมันเท่าไหร่ ถ้าเราใช้เสร็จ แล้วคุณจะพบกับว่ามันสุดยอดกันไหน เดี๋ยวผมจะเก็บหลอดสวิตช์ก่อนนะ ให้เป็นสวิตช์3ก่อนนะ นี่มาบอกวิธีใช้นะ ว่าใช้ยังไงก็คือต้องเก็บหลอดสวิตช์ก่อนเอาง่ายๆคือผมยังไม่ได้ skill ที่เปิดได้หน้าตู้นะตอนนี้เพชรยังไม่พอ ขาดไป100คืนนี้น่าจะได้อยู่ ตอนนี้มี 4,900 แล้วขาดอีก90ใกล้แล้วคืนนี้ได้แน่นอนแต่เอาไปคลิปนี้ไปก่อน อ่ะ3แล้ว อ่ะเดี๋ยวดูสังเกตไอ้ damage ตรงนี้ดีๆนะ damage รวม เดี๋ยวใช้30วิดูว่าได้ damage รวมเท่าไหร่ เริ่มใช้งาน ปึ๊บนี่อันนี้เราใช้ได้ทุก skill นี่ แบบว่าไม่เสียอะไรเลย นี่ใช้อะไรก็ได้นี่ เร่ง speed เร่ง speed นี่ เร่ง speed นี่ นี่เป่งปงเป่ง เก่ง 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 อืม อืม โอเคหมดแล้วได้ประมาณ 2.9M เกือบ 3M ปัดตรงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูเวอร์ชัน mod ปกติ กลับมาแล้ว เมื่อกี้ใช้เวลา30วิทำ damage 2.9M ป่ะ ดูดีนะอันนี้แบบว่าไม่ต้อง buff อะไรอะไรแล้วกันนะใช้แค่ Demon Blast แล้วก็แทงเลยป่ะ จิ้มปึ๊บแทงเลยแล้วกันนะ ปึ้ม 1,200,000เดี๋ยวผมจะ buff สักหน่อยเมื่อกี้ใช้เวลา30วิอันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ดิ อ๋อแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้สวิตช์นี่หว่าเดี๋ยวเก็บสวิตช์3ก่อนจะได้เท่าเทียม เดี๋ยวไม่เท่าเทียม วันหนึ่งเก็บหลอดสวิตช์ก่อน ไม่ต้อง recall ด้วยไม่ต้อง recall ด้วย ต่อไปนี้คือการบูลลี่ skill ใหม่นะครับ คือตอน connect มาแรกๆผมก็บูลลี่มันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ใช้ connect ยาวๆเลย คือไม่มีประโยชน์แล้ว connect skill ใหม่อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะแต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้วิธีใช้ที่แท้จริง อาจจะเอาไว้เบรกบอสดีก็ได้นะ อ่ะ ครบ3แล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไม่ recall เลยผมจะแบบเสียบธรรมดาเลยสวิตช์3ธรรมดาเลย จิ้มปึ้ม แทงเข้าไปครับโป๊ะปึ้ม2กระบวนท่า นี่ไม่กด recall ก็2ลาแล้วอะโครู้ไม่ได้ double ให้ด้วยนะเมื่อกี้ เห็นปะ ใช้เวลาทำ damage แบบว่ากำลังงงอยู่ว่ามัน มีประโยชน์อันใด คือถ้าเราใช้ mod แบบเต็มสูบนะ เดี๋ยวผมรอบนี้เราใช้ mod แบบเต็มสูบ นะรอบนี้ใช้ mod แบบเต็มสูบ คือจะบอกว่า DPS ฟันไปเรื่อยๆมันอาจจะเร็วกว่า mod ก็ได้ผมว่ามันก็ต่อให้มันฟันจนสุดท้ายมันก็ไม่น่าเร็วกว่าได้อะ เนี่ยไม่ต้องคิดด้วยเห็นไหม คือแบบว่า งงอะ งงว่า มันจะแรงจริงเหรอวะ กำลังคิดอยู่ เดี๋ยวผมคืนนี้เราอาจจะเปิดได้ skill ดาบมาลองก็ได้ถ้าได้ลองก็ อาจจะได้รู้ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะแรงกว่าเหรอวะ ในระยะยาวอะแบบฟันสักบอสสัก10 นาทีอะ accel จะเร็วกว่าหรือเปล่า ผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้ ว่าจะเร็วกว่าแต่ก็ต้องลองอย่างเดียว แต่ตอนนี้คิดว่าถ้าเราไม่ได้ skill แบบนี้มา มันอาจจะไม่แรงก็ได้เนี่ยอันนี้มัน boost damage ด้วยไงดูดิ1,600อะ แล้วก็มี attack 20 per stack แล้วมันฟันได้เรื่อยๆมี buff พวกนี้มันอาจจะแรงกว่าเดิมก็ได้ไง อันนี้ผมก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันจะแรงกว่าหรือเปล่า เอาวันนี้มาโชว์วิธีใช้เฉยๆแล้วกันนะ คืนนี้แหละเราจะได้อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคเอาไว้เจอกัน See you again next time.
本気で行くから。本気で行くから。